สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการทำไข่เจียวแหนมนะครับ ก็จะมี ไข่ แล้วก็จะมีแหนม แล้วก็จะมี
ส่วนผสม
ส่วนผสมก็จะมี
อันนี้อะไร
ไม่เห็น
นี่อะไรผงปรุงรส
ผงปรุงรส
น้ำปลา
มีน้ำปลาครับ
เขาบอกเสร็จดูขั้นตอนการทำ
แล้วก็มี อันนี้ก็คือ
สำหรับไปทอด
น้ำมันนะครับ สำหรับไปทอดนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับไปดูกันเลยว่าวิธีการเราต้องทำอย่างไรไปดูกันเลยนะครับ
เอาทำตรงนี้แหละ ทำไงตีไข่ก่อน
มาดูกันเลยนะครับ วิธีการตีไข่นะครับ
ตีแบบนี้ตีแบบนี้
ตีแบบนี้ครับ
นี่ แรงๆเพราะว่า นี่ตีต้องให้มันเป็นฟองเนาะ
เดี๋ยวมันเป็นฟองใช่ไหมครับ
นี่ ให้มันเป็นฟองมันจะได้ฟูกรอบ
ให้ฟูกรอบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ นะ ให้ฟองมันขึ้น
ครับ
จะทำให้ไข่กรอบ
อ๋อผมก็เลยตีไม่เป็นเนาะ
อะไรแม่สอนให้
ครับ
นะอยากกินก็ต้องฝึกทำเลยนะ
ครับ
โอเคตีได้เป็นฟองแบบนี้แล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงเลยจ้าอ้าว นะใส่ผงปรุงรสลงไป นี่ประมาณนี้นะ
ครับ
น้ำปลาเราใส่นิดเดียวพอเนาะเพราะว่าแหนมก็จะมีความเปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ
ใส่น้ำปลาเข้าไป
ประมาณนี้ แล้วก็ตี ให้เครื่องปรุงเข้ากับไข่ก่อนนะ ตีต่อนะคนให้เขาเข้ากันนะ พอคนมาสักพักหนึ่งเขาเข้ากันเนาะ เราก็จะใส่ แหนมลงไปเลยแหนมนี่เราก็ไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆแบบนี้นะ นี่ ใส่ลงไปเลยนะ เดี๋ยวเราดูก่อน
อันนี้ก็ใส่แหนมเข้าไปใช่ไหม
ใช่ใส่แหนมลงไปเลยเนาะ
ลงไปอันนี้ผมก็เลยไม่เคยทำ
นะอร่อย
อร่อยแน่นอน
อร่อย เราก็จะคนให้เขาเข้ากันแบบนี้ นี่แหละไม่มีอะไรมากแค่นี้
หวานมาก
ไม่หวานหรอกกำลังอร่อย
ใช่
นะ ทำให้ไข่เจียวมีความอร่อยเพิ่มขึ้น โอเค เสร็จ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทอดเลยจ้า ไป
โอเคถ่ายเรียบร้อย
พูดสิ ใส่น้ำมันพืชลงไป
ใส่น้ำมันพืชลงไปนะครับ
ใช้น้ำมันพืชเยอะหน่อยนะ เพราะว่าไข่4 ฟองเนาะ
ครับ ต่อไปก็ ใส่ไข่เจียวแหนม
แป๊บนึง ไม่ไฟไม่ต้องใช้ไฟแรง
ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยว แหนมมันจะไม่สุก มันจะไหม้ก่อนนะ
ใช่ครับ
เอามาใส่เลยลูก เอามาใส่เลย ถือนี่ไว้ ถือทัพพีไว้ก่อน โอ้โห ไฟขึ้นแรงเหมือนกันนะ เดี๋ยวยกก่อน เดี๋ยวจะไหม้ โอเค นะ ค่อยๆใส่ลงไป
น่ากินมากเลย
ใช้ไฟอ่อน
นี่ครับ
ชัดไหมกล้องชัดไหม
ชัดครับ
ระวังไหม้ด้วยเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะกลับด้านกันแล้วเนาะ เพราะว่าตรงนี้ต้องระวัง เดี๋ยวเขาจะไหม้ กระทะร้อนไม่เท่ากัน
ใช่ครับ น่ากินมากเลยครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะกลับแล้วเนาะ โอ้ ในลายเละหน่อยเนาะ มันเยอะ เยอะ มันเยอะ เป็นไรไม่เป็นไร ทำกินเอง
ครับ อันนี้ไข่เจียวแหนมใช่ไหมครับ
ใช่ ทำเยอะกินหลายคน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรารอดูตรงนี้ว่าเขาเหลืองหรือยัง
อันนี้กินหมดไหมครับ
ฮะ
อันนี้กินหมดไหมครับ
โอ้หมดที่อร่อยเนาะ
ไข่เจียวราดข้าวใช่ไหมครับ
ครับ แหนมนี้มาเราผัดพริกอีกนิดนึงเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวเตรียมจานมาใส่
ครับ
ไปหยิบจานมาใส่เลย
โอเคครับ นี่ครับจาน
โอเค สุกแล้วนะ สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วนะ
3 นาที
อ่ะมา
3 นาที
เอาใบนู้นดิสีขาวใบนี้
สีขาวใช่ไหมครับ
สีขาวใบใหญ่หน่อยไข่ไว้ มา
โอ้น่ากินจังเลย
เขาฟองใหญ่เนาะตักลำบากนิดนึง
ใช่ครับ น่ากินมาก
ไปจัดจานตักข้าว
นี่ครับ
ไป
เตรียมกินข้าวกันครับ
ดูมีอะไรบ้างอ่ะ เอาขึ้นมาให้เขาดู ไข่เจียวของผม
มีไข่เจียวแหนมนะครับ
ข้าว
แล้วก็มีข้าวนะครับ
โอเคไปกินข้าวกันว่างั้น
ไปกินข้าวกันนะครับ สวัสดีครับ
ปิดกล้อง